เก้าคำทำนาย Baba Vanka ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ เปิดเก้าคำทำนายจาก Baba Vanka เรื่องราวต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม บาบาวันกา เธอเป็นชาวบัลแกเรีย ผู้มีญาณทิพย์ และมีชื่อเสียงโด่งดังจากการทำนายเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นได้อย่างแม่นยำน่าทึ่ง เธอเกิดในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในบัลแกเรีย และเมื่ออายุ สิบสอง ปี เธอสูญเสียการมองเห็นเนื่องจากพายุทอร์นาโด แม้ว่าเธอจะมีความบกพร่องทางการมองเห็น แต่บาบาวันกาก็มีพรสวรรค์พิเศษในการทำนายเหตุการณ์ในอนาคต ตลอดชีวิตของเธอ เธอได้รับฉายาว่า นอสตราดามุสแห่งคาบสมุทรบอลข่าน จากความสามารถอันแปลกประหลาดของเธอในการทำนายเหตุการณ์ระดับโลกได้ด้วยความแม่นยำอย่างน่าประหลาดใจ เธอได้ทำนายเหตุการณ์มากมายที่เป็นรูปธรรม เช่น การโจมตีของผู้ก่อการร้าย นายวันวัน ที่น่าสลดใจที่ World Trade Center การจากไปของเจ้าหญิงไดอาน่า ประธานาธิบดีผิวสีของอเมริกา บารักโอบามา เหตุการณ์สึนามิถล่มที่ประเทศไทยในปี สองพันสี่ หากจะประมาณความแม่นยำในการทำนายของเธอจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และการทำนายของเธอในปี สองพันยี่สิบสี่ มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ความก้าวหน้าในคอมพิวเตอร์และควอนตัม คาดว่าจะมีอิทธิพลอย่างมากต่อภาคส่วนรวมต่างๆ รวมถึงการเงิน สุขภาพ และความปลอดภัยทางไซเบอร์ คอมพิวเตอร์ที่ล้ำสมัยเหล่านี้จะมีความสามารถในการคำนวณที่ซับซ้อนและวิเคราะห์ข้อมูลได้ด้วยความเร็วที่ไม่มีใครเทียบได้ สอง วิกฤตเศรษฐกิจโลก บาบาวันการะบุว่า ปี สองพันยี่สิบสี่ มีแนวโน้มว่าจะเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ พร้อมกับผลกระทบต่อภูมิทัศน์ทางการเงินทั่วโลก ตามการคาดการณ์ของเธอ วิกฤตครั้งนี้จะเกิดขึ้นจากการบรรจบกันของปัจจัยต่างๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเพิ่มระดับหนี้ ความตึงเครียดทางภูมิศาสตร์ที่เพิ่มสูงขึ้น และการเปลี่ยนแปลงของอิทธิพลจากเศรษฐกิจจากโลกตะวันตกไปยังตะวันออก การคาดการณ์นี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะภายหลังผลกระทบจากการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า ที่มีผลต่อเศรษฐกิจทั่วโลก สาม การโจมตีทางไซเบอร์ที่เพิ่มขึ้น คำทำนายของ Baba Vanka ชี้ให้เห็นถึงการโจมตีทางไซเบอร์ที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นในปีหน้า เธอเตือนว่าแฮกเกอร์จะยกระดับความซับซ้อนและกำหนดเป้าหมายไปที่โครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ รวมถึงโครงข่ายไฟฟ้าและโรงบำบัดน้ำ การโจมตีทางไซเบอร์เหล่านี้มีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดการหยุดชะงัก และเกิดความวุ่นวาย ก่อให้เกิดภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ สี่ ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ คำทำนายของเธอบอกไว้ว่าจะมีความก้าวหน้าอย่างมากในสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ จะมีนวัตกรรมความก้าวหน้าครั้งสำคัญในการรักษาโรคที่รักษาไม่หายมาก่อน อย่างเช่น อัลไซเมอร์ และโรคมะเร็ง ทำให้มีความหวังเกิดขึ้นกับผู้คนจำนวนไม่น้อยที่กำลังต่อสู้กับโรคเหล่านี้ เธอคาดว่าจะมีการพัฒนาที่ก้าวล้ำเกิดขึ้น ซึ่งจะเกิดเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญในการกำจัดโรคร้ายเหล่านี้ให้หมดไปจากมนุษยชาติ ห้า ภัยพิบัติด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดยมีสาเหตุหลักมาจากผลของการเปลี่ยนแปลงไปของสภาพอากาศ เธอได้เตือนถึงปรากฏการณ์สภาพอากาศเลวร้ายที่จะเพิ่มขึ้น เช่น พายุเฮอริเคน พายุทอร์นาโด และน้ำท่วม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง และเกิดการเสียชีวิตได้ นอกจากนี้ เธอคาดว่าจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในพื้นที่ริมมหาสมุทรแปซิฟิก หรือ Ring of Fire ทำให้เกิดความเสียหายอย่างมาก และมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก คำพยากรณ์ที่ หก ความพยายามลอบสังหารปูติน เธอทำนายสถานการณ์ที่จะมีการพยายามลอบสังหารประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากภายในประเทศของเขาเอง เจ็ด การโจมตีของผู้ก่อการร้ายในยุโรป เธอทำนายถึงการโจมตีของผู้ก่อการร้ายในยุโรปโดยกลุ่มอิสลามหัวรุนแรง แปด การล่มสลายของเศรษฐกิจยุโรปและความหายนะ เธอทำนายไว้ว่าจะมีกรณีของกลุ่มหัวรุนแรงที่ใช้อาวุธเคมีโจมตียุโรป นอกจากนี้เธอยังเตือนว่ามนุษยชาติจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์หายนะและภัยพิบัติหลายครั้ง โดยจินตนาการถึงพลังซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมังกรผู้ยิ่งใหญ่ ที่สันนิษฐานว่าเป็นสามผู้มีอำนาจใหม่ของโลก เก้า การติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว เธอทำนายว่ามนุษยชาติอาจติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้ในอีกสองศตวรรษข้างหน้า แม้ว่าจะต้องเผชิญกับข้อครหา คำดูถูกเหยียดหยาม แต่คำทำนายหลายประการของบาบาวันกา ก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าแม่นยำจริง ทำให้ชื่อเสียงของเธอแข็งแกร่งขึ้นในฐานะผู้มีญาณทิพย์ และชื่อเสียงนี้ยังคงขยายวงกว้างมาอย่างต่อเนื่องหลายปีที่ผ่านมา แม้ว่าเธอจะจากไปแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ก็ตาม คำทำนายของเธอยังคงดึงดูดผู้คนทั่วโลก โดยที่หลายๆคนต่างตั้งตารอคอยข้อมูลเชิงลึกของเธอเกี่ยวกับคำทำนายในอนาคต แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เชื่อในคำทำนายของ Baba Vanka ไหม ใครมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ส่วนใครที่ชอบเรื่องที่แอดแคทเอามาฝากกันในวันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดแคทในการทำวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากให้แอดแคทเล่าเรื่องอะไรให้ฟังก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย